โอ้โหใหญ่จริงๆครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมนพพร สองพันเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับของบริษัท พี เอส Group นะครับได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัทให้ผมมาทดสอบอุปกรณ์นะครับแบรนด์ไทยแต่สินค้าผลิตจากในประเทศจีนนะฮะก็เดี๋ยวมารีวิวตัวแรกกันเลยนะครับคือผมต้องเท้าความว่าคันเบ็ดคันนี้ผมได้เอาไปทดสอบในงานแข่งขันตกปลาชะโดที่เขื่อนศรีนครินทร์มาเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นคัน Black Devil นะครับ ขนาดเจ็ดฟุตสอง เวท สิบหก สามสิบ นะครับแล้วก็รอกเป็นลูซิเฟอร์เกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับแล้วเหยื่อที่ใช้ก็ที่ผมจะมาทดสอบวันนี้ก็เป็นเจ้ากันลมขนาด หกจุดห้า เซนทำจากไม้เนื้อแข็งตัวเบ็ดเป็นงานดัดมือสเลด ห้าโอ นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องรอกกันนิดนึงครับว่ารอกเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับราคาไม่เกิน สองพัน บาทแน่นอนผมพูดเลยนะครับไม่เกิน สองพัน ในระบบหน่วงเนี่ยเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็ค่อนข้างคุมฟู่ได้ดีนะครับผมบอกเลยนะครับคุมฟู่ได้ดีนะครับตีง่ายเงียบไม่ดังนะเวลาตีนี่คือเงียบมากเลยนะครับตัวนี้ก็หลังจากที่ทำคลิปแล้ววันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะมาทดสอบให้หนักที่สุดหาปลาชะโดไซส์ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทดสอบแล้วก็จะทำการผ่ารอกให้น้าๆดูว่าภายในเป็นยังไงถ้ามีจุดใดที่สึกหรอเราก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ทำการปรับปรุงนะครับผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้จะมีจำหน่ายเร็วนี้แล้วก็อะไหล่ number ทุกชิ้นสามารถเบิกได้จากคลินิกดูแลรักษารอกของผมรอกทุกตัวจะส่งมาทำที่นี่นะนะที่ซื้อไปนะครับซ่อมที่ไหนไม่ได้ติดต่อไม่ได้ให้มาหาผมได้เลยนะครับมีอะไหล่ทุกชิ้นการันตีจากบริษัท พี เอส Group นะครับ ตัวนี้ผมเป็นแค่คนทดสอบเป็นแค่ช่วงที่ดูว่าการทำงานของรอกมีปัญหาในขณะที่ใช้งานไหมนะครับก่อนส่งเข้าบริษัทนะครับเป็นตัว prototype นะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ส่วน สิบหก สามสิบ ตัวนี้คันเนี่ยออกวางจำหน่ายแล้วผ่านแล้วนอนแต่ผมก็นำมาจับคู่กันนะฮะรอกเป็นลูซีเฟอร์นะครับ แบรนด์ Black Devil นะครับจับคู่กันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่างานหนักๆนิดนึงชะโดตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลองลงมานะครับก็จะเป็น demon รอกนี้เป็น demon เกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกันตัวนี้ในงานแข่งเนี่ยผมก็เอาไปตีปลั๊กมาแล้วนะครับก็ยังไม่เห็นอาการเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะใช้คู่กับกันลมสายนะขนาด หกจุดห้า เซนเหมือนกันครับตัวเบ็ดเป็นงานสแตนเลสดัดมือ ห้าโอ เหมือนกันนะครับเหยื่อที่ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับคันเป็น Black Devil ขนาด เจ็ด ฟุตนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า ชุดนี้ผมบอกเลยว่าเบามากๆ รอกราคาพันกลางๆนะครับ ตัวนี้ส่วนลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้รายละเอียดในตอนที่ผมผ่ารอกรอกทุกตัวที่ผมใช้นะครับก็จะนำมาผ่า ดูข้างในว่าเกิดอะไรขึ้นคำว่าผ่านี่หมายถึงการแกะหรือซ่อมนั่นเองนะครับในคลินิกดูแลรักษารอกของผมนะครับนะนะก็ฝากติดตามนะครับก็คือสองรุ่นนี้จะใช้ให้หนักที่สุดแล้วก็ดูความเสียหายว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับแรงรับแรงกระแทกได้มากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับทั้งสองตัวมีอะไหล่ทุกชิ้นแน่นอนครับ ซื้อไปแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าแดคูล่านี่เป็นเทพของเหยื่อเบาของใน Black Devil เลยก็ว่าได้นะครับการันตีกันว่าแบบนั้นว่าตีเหยื่อเบาได้ดีผมก็เลยจะใช้กบยาง option ของผมนี่แหละครับเป็นงานกบยางตัวเล็กๆแบบนี้ขนาด สี่จุดห้า เซนนะครับ คันก็จะเป็นความยาว ตัวนี้น่าจะหกฟุตเท่าไหร่นะผมเพิ่งได้จับครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ weight หกสิบสี่นะครับความยาวประมาณหกฟุตหกนะตัวนี้นะครับ ถ้าผิดก็ไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็รอกเนี่ยเป็นแดคูล่าตัวนี้ลูกปืนนี่มันเป็น prototype นะครับยังยังอาจจะยังไม่ไม่รู้แน่ชัดเดี๋ยวตอนที่ผมแกะล้างนะครับหรือว่าผ่าดูภายในเดี๋ยวตัวนี้ผมจะทดสอบกับตกปลาช่อนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็การันตีว่ามี อะไหล่ทุกชิ้นเหมือนกันนะครับบอกเลยนะครับ แล้วก็ระบบหน่วงเนี่ยจะเป็นหน่วงแม่เหล็กของแบบคล้ายๆ บี เอฟ เอส ของชิมาโน่เลย นะเขาถึงบอกว่าตีไกลมากๆนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากดูคลิปอ๋อเกียร์ตัวนี้เป็น แปดจุดหนึ่ง เลยนะนี่นะครับ ตีเหยื่อเบางาน ยู แอล นะครับเหยื่อเล็กๆกบยางหนอนยางเท็กซัสเนี่ยคือได้หมดเลยเขาบอกของเขาคุมแล้วเวลาปลากินจะมีเสียงรอกทุกตัวในแบรนด์นี้จะมีเสียงทุกตัวเวลาปลาดึงออกสนุกกับเกมนี้มากๆครับ สามคันนี้นะครับก็คือวางจำหน่ายแน่นอนเร็วๆนี้แล้วก็ ผมบอกเลยว่านานาที่ใช้แล้วมีปัญหาให้ติดต่อหาผมไปเลยเร็วๆนี้ผมจะทำการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับรอกทำเกี่ยวกับทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวแถมครับชื่อว่ากอริล่านะครับ ตัวนี้อยู่ในภายใต้แบรนด์ของ พี เอส เหมือนกันแต่อยู่ในแบรนด์ของครูมิถ้านาเคยใช้รอกถูกนะครับตัวนี้ราคาไม่เกินพันนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเบรกนี่ผมลองซัดมาหนักเลยผมก็จะใช้ชูคู่กับกระดี่กันลมนะขนาด หกจุดห้า เซนน้ำหนัก ยี่สิบแปด กรัมตัวเบ็ดเป็นเบอร์สองนะครับแล้วก็ คันเนี่ยผมเลือกใช้ตัวเจ็ดฟุตนะครับสิบสอง ยี่สิบห้าเพื่อมาตกปลากายนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่คันนี้ผมก็จะทดสอบนะครับก็ฝากนะนะคอยติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวหลังจากที่ตกปลาเสร็จบอกเลยว่าผมจะใช้งานให้หนักที่สุดเหมือนกับที่น้าใช้จริงนะครับและการดูแลรักษาจะต้องทำยังไงในระบบจะต้องเป็นยังไงนะครับทั้งนี้นั้นก็ฝากขอบคุณบริษัท พี เอส นะครับที่ไว้ใจให้ผมทดสอบ Black Devil ถือว่าเป็นเกียรติกับนพพรสองพันเจ็ดอย่างยิ่งนะครับฝากนะคอยติดตามชมทุกช่องทางนะครับนพพรสองพันเจ็ดนะครับโอเคเดี๋ยวไปตามดูคลิปเดี๋ยวผมไปทดสอบปลาให้ชมกันนะครับ โอ้ยนานะ แม่งไม่ถูก เห็นช็อตเลยไหม นี่ limited ม่วง limited ม่วงทอง ถึงกับสำลักสเลดเลยนะครับ อือหือ เหยื่อนี่ผ่านบนหน้าผากหัวมันตัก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 โดดเข้าใส่เลยครับ ตัวเมื่อวาน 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 แล้วครับ demon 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 Black Devil เจ็ดฟุตครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ให้ไปครับ demon ใหญ่มากครับตัวนี้ บอกเลยว่าใหญ่ trophy แล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดๆครับ demon อัดแล้ว ให้ไป โอ้โห ตัวนี้ demon ครับ พันกว่าบาทพันกลางๆครับโอ้โหคัน หมดหรือยังครับ โอ้โหใหญ่มากครับ โอ้ย มาทางนี้เลย โอ้โห demon ครับ โอ้โห โอ้ย ดึงสุดๆเลย โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ยัดยัดเฮ้ย โอ้ย Black Devil เจ็ดฟุตครับ สิบสองยี่สิบห้า โอ้โหตัวนี้ โอ้ จิบครับ สายกันลมนะครับ โหนะนะ จะจะเลย ตัวนี้เป็น demon นะ คุมดีมากๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะลองกลับไปผ่าเช็คระบบดูนะครับตัวนี้ แต่ว่าสู้ได้แล้วก็เบา เบานะครับกับ Black Devil เจ็ดฟุตเนี่ย สิบสอง ยี่สิบห้าเนี่ย match กันเลย ตีง่ายนะครับคุมฟู่ได้ดีมากๆนะครับ แต่ที่รู้สึกว่ากำลังเบรกเนี่ยครับ มีเสียงแบบนี้นะครับผมคิดว่า อาจจะโดนฝนโดนน้ำนะครับผ้าเบรกเลยมีการสะอึก ที่นาได้ยินเสียงเนี่ยครับ ตัวนี้เดี๋ยวหลังจากทดสอบแล้วกับปลาใหญ่ไซส์นี้นะครับผมก็จะไปทำการผ่าหรือเช็คระบบภายในนะครับ หูเล่นเอาเหนื่อยเลยนะตัวนี้ บุบเลย นี่นะครับสายกันลม ขนาด หกจุดห้า เซนนะครับตัวเบ็ดเป็นงานดัดมือนะครับตัวเบ็ดสเลด ห้าโอ นะครับ คันที่ใช้นะครับก็เป็น Black Devil เจ็ดฟุตนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า รอกเป็น demon เกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ demon นะ ตัวนี้นะครับ กับปลาไซส์นี้นะวัดได้จังๆนะครับเก็บสายได้เร็วมากนะครับ เสียงเฟืองเนี่ยเงียบลื่นคุมฟู่ได้ดีนะครับระบบแม่เหล็กนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็อะไหล่รอกทุกชิ้นเนี่ยเสียหายทุกจุดมีอะไหล่เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับซ่อมที่คลินิกดูแลรักษารอกของเราเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับฝากผลงาน Black Devil ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบนำปลาไปส่งเจ้าหน้าที่ครับเดี๋ยวช้ำนะครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับสวยๆจากกรฟิชชิ่งด้วยนะครับ โอเคครับนะ ได้กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของน้าได้รับชมด้วยนะครับโอเคครับเต็มดิ้นเดียวครับแล้วก็มาโอ้โหอย่างนี้ดิ้นอีกปรีนึงก็ไม่หลุดครับเจอตัวเบ็ด ห้าโอ แต่ตอนผมอัดกลัวมากๆนะครับเหมือนวัดไม่จังหนับนะครับนี่ครับ สายกันลมนะฮะขนาด หกจุดห้า เซนนะครับนะนะ นี่ครับกลมเข้าไปเต็มถึงลูกตาเหยื่อเลยนะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยมีความแข็งแรงมากนะครับเป็นตัวเบ็ดสเลด ห้าโอ นะครับแล้วงานที่ดัดก็คือดัดด้วยมือนะครับแล้วก็หยอดด้วยกาวนะครับพันด้วยสาย พี อี double นะครับความแข็งนี่การันตีได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับจากไม้เนื้อแข็งนะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดเลยครับนานาได้ลองนะครับตัวนี้คอยติดตามผลงานนะครับขอบคุณบริษัท พี เอส Group ด้วยครับที่ทดส่งคันมาให้เราทดสอบนะครับก็ จาก ตัวผมเองนพพรสองพันเจ็ดเนี่ย ค่อนข้างการันตีนะครับแล้วก็ที่ผมชอบเลยคือมีอะไร support ลูกค้านี่แหละครับกล้าขายนะครับสินค้าเนี่ยเป็นบริษัทไทยนะครับแต่ว่าสินค้าจะผลิตในประเทศจีนนะนะสบายใจได้ครับเรื่องอะไรนี่มีครบทุกชิ้นแน่นอนนะครับผมได้การันตีมาจากพี่โอพี่โอบอกว่ายังไงก็มีนะนพพรชัวร์ๆเลยครับโอเคฝากติดตามตัวต่อไปกันด้วยนะครับ อ่าได้ครับตากล้อง นี่โอ้โห สุดไปเลยดูตัวผมนะครับ อ่าได้ครับ โอ้โห นี่นะครับหนักมากๆครับตัวนี้ สวัสดีครับผมนพพรสองพันเจ็ดนะครับอยู่กับคลินิกดูแลรักษารอกครับตัวนี้ก็จะเป็นรอกแบรนด์ Black Devil ตัวนี้ชื่อว่า demon นะครับก็ใช้งานมาแล้วนะครับก็จะมาลองเช็คระบบภายในกันดูว่ามีสึกหรออะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแม่เหล็กกันก่อนเลยนะครับ แม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็นระบบ ห้าเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็ระบบหน่วงเนี่ยเป็นการผลักออกมานะครับสะดุดกับ spool นะแม่เหล็กก็เวลาปรับสูงก็ แม่เหล็กก็จะดันขึ้นนะครับ อันนี้ตัวแรกก่อนลูกปืนก็จะมีหกบวกหนึ่งนะครับมีลูกปืนใต้เสาเบอร์เดียวกันนะครับกับเจ้าลูซิเฟอร์ มาดูใต้จานกดกันนะครับ ตัวนี้กำลังเบรกเจ็ดกิโลเหมือนกันนะฮะ ระบบภายในเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าแหวนซับชุดเดียวกันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะซื้อตัวท็อปแต่ลองตัวรองท็อปก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับผมทายเลยว่ากำลังเบรกน่าจะ ใช้ชุดเดียวกันนะครับตัวกิ๊กเสียงของฝาปรับหน่วงเนี่ยให้มาเหมือนกันเลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเสาตัวทีเป็น spool แบบยาวนะตัว Lucifer เนี่ยเป็นแกนสั้นตัวนี้เป็นแกนยาวนะข้อแตกต่างนะครับ การยึดน็อต body เนี่ยคือตำแหน่งเดียวกันทุกอย่างนะครับ body มันจะค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ภายในเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับนะนะ ชุดแหวนชุดบูทชุดอะไรเนี่ยเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับชุดเฟืองก็เหมือนกันเลยแสดงว่าอะไหล่สองตัวเนี่ย สามารถสามารถใส่กันได้นะครับชุดเฟืองนี่เดี๋ยวผมยกมาทั้งชุดเลยนะครับเหมือนกันแน่นอน นะครับลูกปืนใต้เสา เดี๋ยวลองมาชมกันดูแต่ผมว่า ตัวนี้ตอนที่ผมใช้นะนะเดี๋ยวเรามาดูผ้าเบรกกันนะว่าผ้าเบรกมันจะเป็นตระกูลเดียวกันไหม ตัวนี้ผมจะกระชับคลิปนิดหนึ่งไม่ต้องรื้อทั้งทั้งชุดนะครับ ชุดหน้านี่เดี๋ยวเปิดหน้ากากอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่หมุดล็อกเฉยๆนะครับง้างแล้วก็ไม่มีน็อตยึดนะครับสบายง่ายมาก นะครับทำให้เราดูแลได้ง่ายนะครับเราไม่ต้องยกมาทั้งชุดนะครับ ภายในก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องจานเบรกใต้นี้กันก่อนนะครับชุดแรกนะเนี่ยครับผ้าเบรกของเขาเนี่ยค่อนข้างแบ่งออกมาเลยนะครับว่าเป็นผ้าเบรก เขาเรียกว่าวัสดุอีกวัสดุหนึ่งนะครับผมเรียกง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน นะครับนี่ตัวกิ๊กเสียงของเขานะ ผ้าเบรกนะครับ ถึงว่าเบรกตัวนี้มันถึงไม่เหมือนกับเจ้าตัวลูซิเฟอร์นะก็คือราคามันย่อมเยาลงมาทุกอย่างก็ลดตามสัดส่วนนะครับเป็นผ้าเบรกแต่ว่าเป็นตระกูลน้ำมันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะทำการใส่จระบีของไบโอนิกเข้าไปนะครับภายในก็ประมาณนี้ ตัวเขาควายนี่ก็คือเบอร์เดียวกันนะครับนะนะไม่ต้องนะเพราะผมได้กระชับคลิปได้ด้วยนะครับส่วนลูกปืนเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับมีแค่หกบวกหนึ่งนะครับโอเคครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมา เริ่มทำระบบนะครับ จระบีน้ำมันต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบลูกปืนเดินหน้าข้างเดียวเหมือนเจ้าลูซิเฟอร์นะครับตัว demon นะครับ นี่ผมก็เตรียมเตรียมไว้ก่อนนะครับก็ไล่ หยอดน้ำมันที่เราต้องประกอบจะได้ไม่ต้องมา ทำไปหยอดไปนะครับเซตไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ บางจุดผมก็อาจจะลดคอร์สลงนะครับในการรื้อในการ ทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับตัวนี้ก็ผ้าเบรกตรงนี้ผมได้ถามบริษัทแล้วนะครับเป็นผ้าเบรกจระบีน้ำมันได้นะครับก็ผมก็จะทาด้วย Infinity ของ Bionic นะครับ เพราะว่ามันใหม่ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเป็นวัสดุใหม่นะครับสำหรับผ้าเบรก โอเคทาด้วยจระบีไบโอนิกเรียบร้อยครับมาใส่ระบบนะครับน้ำมันส่วนต่างๆหล่อลื่นนะครับตัวนี้ตัวเกียร์สายนี่ผมก็กระชับคลิปในการหยอดเรียบร้อยนะครับ สปริงนะปืนใต้เสานะครับ เม็ดใหญ่จริงๆนะเสานี่เป็นทองเหลืองนะแต่ไม่หนักนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาวัสดุ ทองเหลืองผสมหรือเปล่าแต่ปกติเสาที่ผมเคยจับเนี่ยต้นขนาดนี้นะ บอกเลยว่ามันต้องหนักนะครับอันนี้มันไม่หนักเลยนะครับ ลองนะครับ เช็คก่อนนะครับว่าทำงานดีไหมโอเคทำงานดีนะครับ ใส่เขาจะมีร่องให้ใส่นะครับ โอเคชิปทำงานปกติครับ การทาจะบีที่เฟืองผมจะย้ำทุกคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น demon นะฮะของ Black Devil นะครับ เฟืองสแตนเลสหนาๆฟันใหญ่ๆแบบนี้นะคงจะสึกหรอได้ยากนะครับ ราคาขนาดนี้ลื่นขนาดนี้นี่ผมบอกเลยว่าโอ้โห เพิ่งเคยเจอนะครับ สมัยที่ผมตกปลานี่รอกถูกๆตัวนึงก็ สองพัน กว่าบาทยังไม่ได้ประสิทธิภาพเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันพัฒนาไปไกลจริงๆนะครับวงการรอกตกปลา เสร็จละนะครับ เราก็จะประกอบได้เลย ครบนะครับ ตรงนี้เราทำความสะอาดไว้หมดแล้วนะครับเราก็เช็คความเรียบร้อยก่อนที่เราจะประกอบฝานะโอเค ใส่เลยครับ ตรงนี้มันจะต้องให้เข้าล็อกมันกรึบเลยนะครับ ขันให้พอตึงก่อน เสร็จแล้วผมก็จะมาใส่สปูลนะครับ ตามด้วยฝาหน่วง ล็อกนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวดำๆนะใต้ฝานะเพื่อจะเข้ากับหมุดตรงนี้เวลานานะใส่ก็ต้องระวังด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีกิ๊กเสียงเหมือนกัน นะครับ โอเค ลื่นครับตัวนี้ ลูกปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้วยกิ๊กเสียงนะครับ พ่นจะมีรักษาเกลียวหน่อยนะครับ ย้ำนะครับว่าอะไหล่ทุกชิ้นไม่ว่าลูซิเฟอร์หรือ demon มีทุกชิ้นนะครับนานาซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับสามารถส่งมาที่คลินิกของเราได้ นะครับ มีอะไหล่ไว้ support นะครับตัวนี้เป็นรอกแบรนด์ไทยนะ พี เอส Group นะครับเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับนานาที่สนใจ อยากจะลองนะครับผมบอกเลยว่าการันตีได้เลยว่าเป็นรอกที่มีคุณภาพแล้วก็สมกับราคามากๆนะครับตัวนี้ พันกลางๆแบบนี้นี่ option ขนาดนี้นี่โอ้โหบอกเลยว่า ทำได้ยังไงนะครับกับราคาขนาดนี้แล้วมีอะไหล่ไว้รองรับตลอดอายุการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่า ต้องใช้ทุนเท่าไหร่นะครับบริษัทที่ไว้ดูแลลูกค้านะครับ ถ้าไม่มีอะไหล่นะครับผมก็คงไม่ไม่ไม่รับทำนะครับนี่เห็นก็บอกว่ามีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ครับความลื่นนะ กำลังเบรกเช็คกันหน่อย กิกเสียงทำงานนะครับเบรกที่มันดังตอนนั้นก็คือจระบีพระเบรกมันแห้งนะในคลิปที่น้าดูมาที่มันสะอึกอึกนะครับรอบมันตกน้ำมานะครับตอนนี้ผมก็เติมเข้าไปหมดแล้ว ความลื่นนี่คือลื่นแน่นอนนะครับเนี่ยพอสับ handle เนี่ยลั่นเลยด้วยความลื่นของมันนะครับจริงๆรอกมันต้องมีสายด้วยที่จะเห็นความลื่นได้สูงเพราะลูกปืนเนี่ยเป็นลูกปืนโมทั้งหมดนะครับโมมาจากบริษัทเลย จบลงแล้วนะครับเจ้าตัว Demon นะที่ได้ทดสอบนะครับเกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะเบรกเจ็ดกิโลนะครับลูกปืนหกบวกหนึ่งนะหรือล้างเช็คระบบนะครับจากที่ผมได้ทดสอบก็มีการสึกหรอที่ไม่มากเท่าไหร่แต่เพียงว่าเอาตัวนี้บอกเลยว่าโดนปลา มีปลากระสูบ สองสาม ตัวแล้วปลาชะโดไซส์ใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้วตอนที่ทดสอบเนี่ยผ้าเบรกมันเปียกน้ำนะครับนะคนที่เป็น tester ก่อนหน้านี้ตอนนี้กลับมาลื่น smooth ได้ดีนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีเสียงแล้วนะครับเบรกก็หนักตามอัตราจำนวนของเขาที่เขากำหนดมาเจ็ดกิโลนะครับไอ้ที่มันกดดังแก๊กๆนี่นะไม่ต้องตกใจเพราะรอกที่เช็คระบบแล้วลื่นมากเนี่ยมันจะลั่นโดยปกตินะครับโดยประมาณนะครับรอกแพงๆก็ลั่นไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะครับนานาเคยดูคลิปผมไปใน TikTok หลายคลิปมากนะครับ โอเคครับขอบคุณบริษัท พี เอส Group นะครับที่ไว้วางใจนพพรสองพันเจ็ดนะครับฝากกดหัวใจ นะครับฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube Facebook นพพรสวนดอนด้วยนะครับโอเคครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรน่าจะจบลงทุกอย่างแล้วสมบูรณ์นะหวังว่านานาคงได้ทดสอบกับผมนะครับเต้นเดียวครับ